อดีตทนายแม๊ พาสองผู้เสียหายยื่นฟ้องศาลหลัง แอนนา ไม่ส่งทองให้ วันนี้วันที่ 4 กันยายน 2566 นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความพร้อมลูกความสองราย ซึ่งตกผู้เสียหายจากการสั่งซื้อสินค้าเป็นทองคำกับ แอนนาวรินทร์วัดสังหรือที่รู้จักกันในชื่อ แอนนาทีวีพูได้เดินทางมายังศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี เพื่อยื่นฟ้องแอนนาในข้อหาฉ้อโกง หลังจากที่ผู้เสียหายสองรายนี้ได้ทำการสั่งซื้อสินค้าเป็นทองคำกับแอนนามูลค่าหลักครึ่งล้านถึงหลักไล่ อ่าน โดยคุณวันใหม่ธมลพันตยกุลผู้เสียหายที่ยื่นฟ้องแอนนาเปิดเผยว่า ตนได้ติดตามและดูรีวิวจากเพจของแอนนาว่ามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเป็นทองคำกับทางแอนนาแล้วได้รับสินค้า จริงประกอบกับตนเห็นว่าแอนนาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง จึงได้ทำการออเดอร์สั่งเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับสินค้า และต้องสูญเงินไปกว่าครึ่งล้านบาทเช่นเดียวกับคุณธัญธร อัคราธันรสผู้เสียหายเปิดเผยตนเองติดตามแอนนาจากคดีของแตงโม จนมาติดตามเพจและทราบว่าขายทอง จึงได้ทำการซื้อและสั่งไปเรื่อยๆซึ่งมองว่าการเก็บเงินไว้เฉยๆกับการที่เรานำเงินไปซื้อของที่เป็นกล่องทองถือเป็นการทำกำไร ประกอบกับแอนนาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือมากเลยทำการสั่งซื้อสูญเงินไปกว่าล้านบาท ตอนแรกได้รับสินค้ามาจริงตามปกติ จากนั้นตนเองก็สั่งออเดอร์สินค้ากับทางแอนนาเรื่อยมา จนกระทั่งที่ผ่านมาก็เริ่มมีปัญหาส่งสินค้าให้ล่าช้า แต่เมื่อตนโทรไปติดตามกับทางแอดมินเพจก็ยืนยันว่าออเดอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรก่อนส่งสินค้ามาให้ตน แต่ตนไม่ได้รับสินค้าตามออเดอร์ดังกล่าว เมื่อโทรไปติดตามก็เริ่มถูกบ่ายเบี่ยง ผัดผ่อนขอเลื่อนการส่งสินค้าเรื่อยมา จนกระทั่งนัดหมายเจรจากันตนก็ยังถูกผัดอีก จึงตัดสินใจมอบหมายให้ทางทนายความยื่นฟ้องต่อศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีในวันนี้ ด้านทนายกฤษณะเปิดเผยว่าจากที่ตนได้นำพยานหลักฐานต่างๆในการซื้อขายยื่นฟ้องตรงต่อศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีแล้วศาลได้มีคำสั่งนัดไต่สวนคดีในวันที่ 4 กันยายน 2566 เพื่อให้คู่กรณีเข้ามาตกลงเจรจาพูดคุยกันในชั้นศาลต่อไป ซึ่งปรากฏว่าในครั้งนี้ทนายแอนนาได้ส่งเสมียนทนายมาเลื่อนคดีเป็นวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา แทน